หลังนี้ราคาอยู่ที่ 690,000 ถึง 73 นะคะให้ offer นะคะอันนี้ สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะ วันนี้เปิ้ลพามา inspection ที่บ้านนอกเมืองนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันนะคะว่าบ้านที่นอกเมืองเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆที่เปิ้ลมา inspection วันนี้นะคะ บ้านก็จะอากาศดีตอนนี้เราอยู่บน hill นะคะ ตอนนี้อยู่แถวแถว Hunter Valley นะคะ อันนี้เขาต้องให้ถอดรองเท้าด้วย
อ๋อ ขายวิว
ขายวิวใช่ป่ะ โอ้แต่วิวสวยอ่ะ
3ห้องนอน700,000
อันนี้ก็ดู พื้นสวยนะคะ นี่ดู kitchen สวยสวย
Yeah. Oh, no, it hasn't been. It's not under offer and acceptance. The person that offered that did get accepted, but basically they bought the place in Newcastle. That was their preferred
อยู่บน hill
Yeah, it is hard. Hard
อันนี้มันเป็นบ้าน three bed นะคะ เดี๋ยวจะไปดูกัน <coughs> เข้ามาถึงก็จะเป็นห้องนอนก่อน นี่เป็นห้องแรก ห้องนอน ห้องน้ำใหญ่นะ ใช้ได้ สวยสวย <coughs> ถ่ายไปแล้วเดี๋ยวจะได้ไปดูได้ว่าหลังนี้โอเคป่ะ อันนี้เป็น master room มีห้องน้ำในตัวเป็น ensuite แล้วก็มี wardrobe closet wardrobe เป็นอย่างนี้ โอเค
We're looking at 5 9, 690 to 735. Sorry.
โหใหญ่เหมือนกันนะ อันนี้เป็น garage อันนี้เป็น garage ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวเลยนะ หลังนี้ราคาอยู่ที่ 690,000 ถึง 73 นะคะให้ offer นะคะอันนี้บ้านค่อนข้างสวยทีเดียวเลยนะ มีสนามหญ้าข้างๆ เนื้อที่ข้างๆ ข้างนอกก็จะเป็นที่นั่ง outdoor นะคะ
Maybe yeah, sort of send people through early next week. So
ครัวค่อนข้างใหญ่เลยนะ
เพื่อนๆชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ